อะไรคืออาหารเช้าแบบ A la carte ทำความเข้าใจก่อนนะครับ โรงแรมเนี่ยนะครับจะมีอาหารเช้าที่เป็นลักษณะบุฟเฟ่นะครับโดยทั่วไป การจัดบุฟเฟ่เนี่ยนะครับเขาก็จะวางเลยว่า กรณีลูกค้ามีประมาณนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามอัตราที่สามารถเนี่ย set up ในกรณีของบุฟเฟ่ได้ แต่เผอิญในวันนั้นนะครับในวันรุ่งขึ้น วันนี้มีการเช็คอินที่ลูกค้าน้อยมากนะครับ มีอาหารเช้าน้อยมาก บางโรงแรมนะครับใช้ประมาณเซตเล็ก วางนะครับ ก็จะมีเป็น hot dish ใหญ่ถ้าเป็นเซตใหญ่นะครับก็จะมีลดหลั่นลงมาเป็นเซตเล็กก็ได้นะครับ แต่บางโรงแรมนะครับ บางโรงแรมเนี่ยนะครับจะใช้เป็นลักษณะของอาหารที่เป็น A la carte เลยนะครับ อาหารที่เป็น A la carte เลยคืออะไร เป็นอาหารจานเดี่ยว นะครับ เช่นนะครับอา standard แน่นอนมีกาแฟ นม น้ำส้ม ขนมปัง American breakfast นะครับ เป็นเซตนะครับข้าวต้มเซตนะครับ ข้าวผัด อาหารสำหรับทานตอนเช้านะครับ จะเป็นเรื่องของนะครับ A la carte ทันที เนื่องจากนะครับทางโรงแรมหรือ เอฟ บี Manager คำนวณแล้วว่านะครับการจัดเซตอาหารบุฟเฟ่นะครับในกรณีของวันนี้ที่ลูกค้าเนี่ยนะครับไม่ได้เต็มนะครับลูกค้าไม่ได้เต็มและอัตราส่วนของในการพักใช้บริการของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ทางโรงแรมจะเปลี่ยนในเรื่องของ A la carte ทันที แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการจะเปลี่ยนเป็นบุฟเฟ่หรือ A la carte ต้อนรับส่วนหน้าในแต่ละวันในการคุยกับลูกค้า จะต้องแจ้งลูกค้าด้วยเหมือนกัน กรณีเช็คอิน ลูกค้าเช็คอินเข้ามานะครับแจ้งแจ้งลูกค้าด้วยว่าตอนลูกค้าบางทีท่านนะจะถามว่าตอนเช้าเป็นอาหารบุฟเฟ่หรือเปล่านะครับ ทางโรงแรมหรือต้อนรับส่วนหน้าผู้ที่รับการเช็คอิน ก็จะต้องตอบกับลูกค้าว่านะครับ หรือมันไม่จำเป็นลูกค้าต้องถามด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีลูกค้าของเรานะครับ น้อยจะเป็นอาหาร A la carte นะครับ A la carte มีอะไรบ้างก็แนะนำลูกค้าไป เพราะฉะนั้นคุณจะต้องให้พนักงานของคุณนะพูดกับลูกค้าก่อนตั้งแต่หน้า front เพื่อให้ลูกค้าทำความเข้าใจ เพราะลูกค้านะครับถ้าทำความเข้าใจว่าอาหารจะต้องเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วเกิดตอนเช้าลงเข้ามามาเจอเป็น A la carte นะครับแน่นอนที่สุดลูกค้าไม่มีความพึงพอใจแน่นอน เพราะฉะนั้นต้อนรับส่วนหน้าจะต้องเป็นคนอธิบายนะครับ ก่อนนะครับ และต่อไปพอลูกค้าตอนเช้าเข้าห้องอาหารนะครับ พนักงาน เอฟ บี นะครับส่วน เอฟ บี ก็จะนั่งคุยกับลูกค้าได้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ปรึกษาการตลาดและการโรงแรมการบริการ สวัสดีครับ